ส่วนผลการชันสูตรศพของสารวัตรกานต์ในเบื้องต้น สาเหตุการเสียชีวิตมาจากการเสียเลือดมาก และยังพบกัญชาในกระแสเลือดด้วยค่ะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยภายหลังร่วมประชุมกับทีมแพทย์ กรณีผลชันสูตรศพสารวัตรกานต์ ระบุว่าขณะนี้ผลการชันสูตรยังไม่ครบถ้วน ทราบว่าเบื้องต้น สาเหตุการเสียชีวิตคือเสียเลือดมาก พบว่ามีเลือดออกในช่องท้อง ปอด และในสมอง ไม่มีรอยกระสุน ต้องรออีก2 วันจึงจะได้ผลการชันสูตรแบบละเอียด ส่วนเรื่องสารเสพติดนั้น ต้องรอการตรวจเลือดอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อให้สามารถตอบคำถามของสังคมได้ โดยเบื้องต้นพบสารในกลุ่มกัญชาเท่านั้น
เบื้องต้นเป็นสารในกลุ่มของกัญชาครับ
กระสุนมันเข้าจุดสำคัญจุดไหนที่ทำให้คนเสียชีวิตได้ไหมครับ
กระสุนเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะครับ มันมีกระสุนมันทะลุหมดแต่มันทำให้ตกเลือดในจากในช่องท้องก็คือในส่วนปอดนะครับในสมองไม่มีส่วนบนหัวใจไม่มีรอยกระสุน ในสมองไม่มีรอยกระสุน นะครับและเกิดจากการที่เสียเลือดแต่รายละเอียดเนี่ยคุณหมอขอให้ตรวจให้เสร็จเพื่อรายงาน ในรูปคดีให้กับพนักงานสอบสวน